นี่นะคะ
จะไปไหนคะวันนี้
ไปสวนป่า
ไปสูบปลาที่ไหนคะ
อยู่ที่สวนป่าหา
ที่นาที่ไหนนะคะ
ที่แม่สวนป่าหา
ไปกันเลยค่ะ
ชื่อละสีคะจะมายืนอะไรมองอยู่นี่คะ
ถึงแล้วนะคะสตอรี่
ฉันละแค่ป่าฉันกำลังอย่าง
น้องเค้กมาแล้ว น้องเค้กมาแล้ว
ไม่มีที่หนู
อุ้ยประมาณได้ปลาอะไรคะ อ่ะเก็บเก็บค่ะเก็บเก็บ อืม
มันไหลออกพี่ก็คนไหนเป็นไหล เอาเอาปอกไว้ กำลังสิไหลแล้ว
กำลังเตรียมนะคะ
กองอีกกองอีก กองอีกจึง
ออกแล้ว
กองอีกกองอีกเร็ว
เอาลงใส่ดีๆรอดป่ะนี่มันเต็มปั๊มมันหลับปิด มันขึ้นอยู่แล้ว
ถ้าว่าเครื่องคิดจะเอาลงเด้อ
ว่าก็ลงไปโลดเนี่ยเนาะมันอยู่ปั๊มมันแล้วมันบ่เป็นหยัง
คุณตาพาเต่าพาทำนะคะ
พยายามกวดออกดีๆ ว่าไอ้ติดมันไหล
เครื่องเครื่องนั้น
เอาลงเอาลง
โอเคลูก
อ่ะพี่ประวันเก็บเลยค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
โอ้โอ้ปลาดุก
ปลาอะไรประมาณ
ปลาดุก
เอาประมาณพี่ตองไปเก็บค่ะ มีปลาอะไรข้างบ้างคะพี่ตอง
ว้าย
มีปลาอะไรบ้างคะพี่ตอง
ว้าย กลัว
กลัวอะไรคะ
คือนั่นเอง เยี่ยมมันไหม
ไปเก็บกับพี่ประวานนะลูก
ไม่หนูกลัวตอนนี้
นี่ไงพี่วานเก็บอยู่นะ นี่ไงพี่วานตัวนึง มีแต่ตัวสวยๆค่ะเอฟ
โอ้จับปีใส่
ซี เนาะ กำลังเตรียมเครื่องนะคะ
แล้วค่ะ
โอ้ชีวิตสุด
มันก็คอยดูของมัน มันบ่ไหวปานไหน ก็เก่า สายสันๆซ้ำนี่มันเต็มแล้ว
ใส่ว่าบอก
แม่แม่ก็ไม่ให้หนูเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวรอเก็บกับพี่ใบตองค่ะ พี่ใบตองรอเก็บ เออสอนกลับมาเลยเดีย
เอาใหม่ไปผูกดีๆที่ใหม่
โอ้เห็นปลาตัวนึง
มันก็จีสอนเขาเนี่ย
เอออ้วนกลับมาอ้วนกลับมาจับสองทางถ้ามาไปสิดออกให้หยังระบาดนี่ นั่นไงนั่นไงดูพี่ธันวาสอนมาน่ะ ใบตองสตอรี่มาเก็บปลา
โอ้ เว้ย
เอาคุมาลูก
ตกใจหมด
เอาคุมาพี่ประวานเอาคุมา เอาคุมาเอาคุมาอุ้ย มาถือให้ โอ้ย มาไม่ต้องมาเก็บค่ะ
อุ้ยหนูไม่ต่อหนู
อุ้ยเยอะเลยค่ะ อ่ะดึงออกค่ะดึงออกค่ะ
น้อง นี่ค่ะนี่ไง แม่สตอรี่ โอ้ยมันดิ้นอ่ะ
มันอยู่ทางใดล่ะบัดนี้
มันไม่ได้เล่นมัน
นี่นี่นี่
มัน
นี่
แม่ครับมันทำไมหนู
นี่ไงอุ้ยแม่ไทยมาดูนุ่น
อู้ อู้
โอ้
อู้บักซน
เอาเก็บเก็บลูกเก็บ
เขา เขาเรียกปลาอะไรคะนี่
ปลาปลา ปลาขับธง
ปลาขับธง
นี่ของ
ปลาแทบ
อุ้ย
ปลา
อ่ะใบตองมีปากแหลมด้วยลูก
ปลาเข็มมัน ปลาเข็มปลา
แม่เอาเข็มเข็มหน่อยอ่ะ
ปลาแถบธง
อ่ะหยิบเอาสิคะ
เข็มเข็มเราเนี่ยมันปาดมือหนู
นั่นไงพี่บอกว่า
ใส่ดิใส่ดิ
นี่ไงพี่ตอง
อ้าวหนูกลัว
ไม่กลัวหรอกค่ะ พี่เค้กมาเก็บแล้วมาเก็บกับพี่แล้ว
ตูดตูดมันตาย โอ้ย โอ้ เรียนยอมที่ตะวัน ไม่ต้องเอาค่ะ มันจะหนีบมือค่ะ
นั่นดิ
ที่ยาว
นั่งลงสิคะพี่ตอง
ไม่ต้องเอาค่ะ นี่มันแหนมนี่
ปลาปากแหลม
อุ้ยได้เยอะเลยค่ะ
ปลายัง
ไหนพี่ใบตองจับสิคะลูก พี่ประวานจับสิตัวแหลมๆอ่ะ
นี่
ตัวแหลมๆเยอะเลยอ่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง
นี่ค่ะพี่น้อง
เออ
เอามา
เอาขึ้นมานะ
อยู่ใต้นี้เอามาดิ
นี่ไงนี่ไงเก็บเยอะเลยลูกนี่
มันสิวยาก หอย สิวแตงตาย
นี่ค่ะพี่น้อง
ใส่
นี่ค่ะ อุ้ยพี่นี่ค่ะพี่น้อง
อืม
ลองจับปากมันดูค่ะ เฮ้ย กิน เมื่อกี้
มีปลาอะไรข้างมาบ้างคะพี่ใบตองพูดใน เอฟ ซี ฟังหน่อย
ปลาช่อน
ปลาอะไรนะคะ
ไม่ใช่ปลาช่อนค่ะ
ปลาอะไรคะ
ปลาสบู่
ปลาซิว
ปลาซิวมันเก็บมันเก็บ
ไหนคะ มองมาให้ดูหน่อย
อันนี้ค่ะนี่ค่ะ ดูนะคะดูนะคะมันมันมีเยอะมากนะคะ
โอ้เยอะมากเลยค่ะ
ต้องเน่งต้อง
มีแต่ตัวสดๆเลยค่ะ เอฟ ซี
ไม่ตัวตัวสุด
เนี่ย ตัวสวยๆเลยค่ะปลา
ไม่หนูขอจับหน่อย
นี่ไงคะใบตอง
ไม่ มันจะได้
นี่ไงคะ
ไม่ต้องเอาตัวเล็กๆให้หนู
ค่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่สอนดู
นี่ค่ะน้องพี่น้อง มันนี่ระวังตายมันจะตาย
หนูตกปลา
โอ้ยนอนใส่เลย
หนูทำอะไรคะ
มาแล้วน้อง
หนูทำอะไรคะ น้องเค้ก
เอาเอาเอา
มัน